สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะล่าพิสูจน์นะคะ ตอนนี้นะคะหนูอยู่ใน location ร้างนะคะ ที่เป็นโครงการหมู่บ้านนะคะ อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ โซนเนี้ยร้างหมดเลยนะคะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่นะคะของป่านะคะรกนะคะ ปิดนะคะคุมเลยนะคะ ร้างประมาณสิบกว่าหลังนะคะ ซึ่งนะคะตอนแรกหนูทำการไลฟ์สดนะคะผ่านนะคะเพจนะคะเฮียนโลเคชั่นไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหนูเลยทำการบันทึกคลิปนะคะส่วนที่เหลือนะคะ เนื่องจากบางบางโซนบางจุดนะคะ น้ำมันท่วมพี่ๆเพื่อนน้ำนะคะท่วมบ้านนะคะ คือทำไมหนูต้องบอกว่าน้ำท่วมบ้าน นี่พี่ๆเพื่อนๆดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเหมือนจะเป็นบึงนะคะ มันมีน้ำนะคะ มีน้ำที่มันนะคะ เป็นบึงอยู่แล้วก็ไหลเข้ามา แล้วก็สถานการณ์ที่ฝนตกด้วยทำให้น้ำนะคะเข้ามาท่วมนะคะ แต่ถ้าฝนตกหนักกว่านี้นะคะ โซนนี้นะคะอาจจะเป็นนะคะ แหล่งของน้ำท่วมหมดเลยนะคะ น่าจะเป็นโซนนี้ และหนูก็เข้ามาสำรวจไปแล้วนะคะ ผ่านมาประมาณนะคะ ผ่านบ้านร้างมาห้าหกหลังนะคะ ยังอยู่อีกนะคะ โซนหลังนี่คือมันสิบกว่าหลัง โซนเนี้ยนะคะ มันสิบกว่าหลังเลยนะคะ จนประมาณอีกห้าหกหลังที่เหลือนะคะ มันเข้าไม่ได้ มันเข้าไม่ได้ตรงที่ว่าน้ำมันท่วมขังพื้นค่ะ มันจะต้องลุยน้ำเข้าไป แต่หนูไม่ไม่เข้านะคะ หนูขออนุญาตนะคะสำรวจเท่าที่จะทำได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็ท่านใดถ้าดูไลฟ์สดไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าหนูเข้าสำรวจจนเหลืออีกประมาณห้าหกหลังด้านหลังนะคะ ที่หนูจะยังไม่เข้า หลังนี้ก็ไปสำรวจแล้ว หลังนั้นก็สำรวจไปแล้วนะคะ แล้วคราวนี้หนูจะออกจาก location นะคะให้ดูบรรยากาศนะคะ รอบนอกนะคะ เห็นไหมคะ เหลืออีกนะคะ ข้างหลังเหลืออีกครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะ คือร้างสิบกว่าหลังอะค่ะ หนูเดินสำรวจมาประมาณเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยหกเจ็ดหลังแล้วนะคะ ที่สำรวจนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่ไม่ได้เดินไปนะคะ เห็นไหมบริเวณใต้นะคะ ใต้ตัวบ้านนะคะ ก็น้ำขังนะคะ อันนี้หนูถ่ายบรรยากาศรอบนอกนะคะ ช่วงที่เราจะเดินออกแล้วนะคะ ออกจาก location แล้วนะ ไปเดี๋ยวเราจะนะคะ จุดนี้นะคะ เราจะออกจาก location แล้วหนูอยากให้พี่ๆเพื่อนดูบรรยากาศรอบนอกนะคะ เดี๋ยวถ้าฝนตกหนักมากๆนะคะ อ่า โซนนี้น้ำก็จะเข้าถึงหมด ถ้าฝนตกนะคะ และน้ำด้านหลังนะคะ ที่เป็นด้านคลองนะคะ เป็นบึงนะคะ เป็นคลองนะคะ ดันเข้ามา ตรงเนี้ยก็ท่วมหมดนะคะ มาให้พี่ๆดูบรรยากาศนะคะ เป็นบ้านร้างนะ สิบกว่าหลังเลยนะคะ ที่อยู่ในป่านะคะ อยู่ อยู่กลางเมืองนี่แหละค่ะ ในจังหวัดหนึ่งนะคะ หนูขออนุญาตไม่เอ่ยนะ แล้วก็นะคะ เป็นโซนหนึ่งที่เป็นโซนที่น้ำท่วม ครึ่งหลังนะคะ โซนครึ่งหลังน้ำท่วมนะคะ ทุกคนเห็นไหมฝนตกเนี่ย มันจะมีน้ำนะคะ เข้ามาท่วม นี่หนูจะออกนะคะ หนูจะเดินลุยออกแล้วนะ ก็บันทึกนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนได้มาอยู่ด้วยกัน นี่นะคะ หนูสำรวจไปแล้วนะคะ กับบ้านร้างโซนนี้ หลังนี้หนูก็ไม่ได้เจอข้าวของอะไรนะคะ มันเป็นโซนที่นะคะ กระจัดกระจาย หืม เสียง เห็นไหมคะ คือมัน มันเป็นบ้านที่ออกจะถล่มแล้วอะค่ะ แล้วหลังที่หนูเข้ามาเนี่ย มันไม่มีข้าวของอะไรนะคะ ไม่เหมือนหลังแรกๆ พี่ๆเพื่อนๆดูนะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยน้ำขังนะคะ แล้วก็เริ่ม เอ่อ บึงข้างหลังเนี่ย น้ำเริ่มท่วมขึ้นเข้ามาแล้วนะคะ กับโซนนี้ ตอนแรกนะคะ หนูก็แปลกใจว่าบ้านหลังหลังใหญ่ๆ ทำไมไม่มีใครอยู่ อ๋อ แต่ตอนเนี้ยหนูเริ่มจะเข้าใจแล้วพี่เพื่อนๆ พอน้ำมันอาจจะท่วมหรือเปล่า เขาเลยไม่อยู่ ไปน้ำมันอาจจะท่วมนะคะ เขาเลยไม่อยู่นะคะ น่าจะเป็นไปได้นะพี่เพื่อนๆ มันเป็นเหมือนโครงการนะคะ ที่สร้างแล้วมีการอยู่อาศัยแล้วนะคะ แต่มันเหมือนกับการย้ายออกไปหมดอะค่ะ ป่าปิดมิดเลยนะคะ ถ้าดูจากด้านนอกเนี่ยนะคะ จะมองไม่เห็นเลยนะคะ เมื่อกี้เสียงประตูข้างบนพี่เพื่อน ชั้นบนตะกี้เนี่ย มี มี มีเสียงเหมือนมีใครอยู่เลยอะ แต่มันไม่มีใครอยู่นะ เนี่ย เห็นไหมพี่เพื่อน ตอนแรกหนูมุดลูกนิมิตตรงนั้นเข้ามานะคะ เดี๋ยวหนูจะเดินออกอีก อีก อีกทางนึงนะ เดี๋ยวดูดิ หนูจะเดินออกอีกทางหนึ่ง เห็นไหมมันบอกว่าบ้านร้างมีลูกนิมิตด้วย นี่ ตอนแรกหนูเดินออกจากประตูนั้นนะคะ ของบ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้เวลาหนูเดินกลับทุกคน หนูเดินกลับนะคะ อีกโซนหนึ่งนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เห็นปะคะป่าปิดมิดเลย มันอยู่โซนในใจในเมืองนะคะ อยู่โซนใจกลางเมืองเลยนะเนี่ย หนูก็ไม่รู้นะว่าพี่ๆเพื่อนๆนะคะ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า แต่ตรงนี้มันเป็นโซนที่ป่าปิดเลยค่ะ อืม เห็นไหมเอ่ย ยุงเยอะมากนะคะ เนี่ยหนูสำรวจไปแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ ดูการสำรวจไปแล้ว พี่ๆเพื่อนจะเห็นว่าหนูมาสำรวจไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะ เดินออกแล้วนะคะ ลุยออกแล้ว เห็นไหมคะ มันร้างอยู่หลายหลัง แต่บรรยากาศมันได้อยู่นะ เข้ามาทุกคนคะ ถ้าเข้ามาพิสูจน์นี่ก็นะคะ แต่ละหลังอะ บรรยากาศก็หลอนอยู่นะ นี่ สิบกว่าหลังอะพี่ๆเพื่อน ร้างนะคะ เป็นแบบบ้านโครงการนะคะ ทิ้งร้างสิบกว่าหลังเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นโซนที่เอ่อน้ำพุ ใช่ไหมเอ่ย นี่ ยุงเยอะมากนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ หนูเดินดูไปรอบแล้วนะ ไม่มีใคร เอ๊ะ แล้วนี่ร่มใครเนี่ย แป๊บนึงนะ อ๋อ ร่มมันเสียแล้ว คิดว่าใครมาลืมร่มไว้ เห็นไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ๊ยปวกทุกคน ปวกหลังนี้น่ากลัวจังเลย หุย เป็นปวกค่ะ ตอนแรกหนูคิดว่าคล้ายๆลักษณะเหมือนหน้าคนเลยค่ะ ดูกลางคืนนี่คล้ายๆนะคะ เห็นแวบๆนะ เหมือนหน้าใครโหม่มาจากกำแพงนะคะ แต่ถ้าดูดีๆ มันจะเป็นลักษณะของปวกค่ะ โอเค นะคะ มันถล่มแล้วพี่เพื่อน หลังนี้นะเมื่อคืน อ๋อ หลังนี้พี่เพื่อนเมื่อคืน เมื่อคืนนะคะ หลังนี้หนูเข้ามาพิสูจน์นะคะ เข้ามาสำรวจและพิสูจน์แล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนอีกทีนะ นี่ เฮ้ย มี มีตุ๊กแกด้วย นะ ไข่ตุ๊กแกข้างบน อ๋อ หลังนี้ไงที่หนูมาแล้วมีคนบอกว่าเห็นมือหรือเงาดำอะไรสักอย่างนะคะ หนูจำได้แล้ว เมื่อคืนหนูมาแล้วนะคะ หลังนี้แหละ ไปหนูพาไปดูอีกรอบนึง นะ เมื่อคืนหนูมานะคะ ประมาณเดินได้สามหลังนะคะ วันนี้หนูมาสำรวจนะคะ นี่ เนี่ย เมื่อคืนมีคนบอกว่าเห็นนะคะ เป็นลักษณะของ มือนะคะ ออกมาจากตู้ ไป เดี๋ยวว่างๆหนูพาไปดู มีใครอยู่ไหม ไม่มี เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคืนนะคะ เห็นนะคะ เมื่อคืนนะคะ มีคนนะคะ เห็นแล้วแคปได้ว่ามีลักษณะนะคะ เป็นหนูไม่แน่ใจว่าเป็นเงาดำหรือมือนะคะ เขาบอกว่าเห็นนะคะ ยื่นออกมาจากในตู้บานนี้ ทุกคน แต่หนูว่าไม่เห็น หนูแค่รู้สึก วันนี้หนูพามาย้อนดูอีกรอบนึงนะ เห็นไหมเอ่ย ไม่มีอะไรเลย ห้องน้ำโล่งๆพี่เพื่อน แล้วก็ หนูบอกนะคะว่าที่นี่นะคะ มันอยู่ในตัวหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเป็นบ้านคนนะคะ เป็นบ้านคนอาคารและตึกไม่ใช่บ้านร้างนะคะ จะร้างแค่ฝั่งเดียวนะคะ กับจุดนี้นะคะ แต่ที่เนี่ยมีบ้านร้างอยู่หลายโซนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นโซนแรก โซนที่สองก็มีร้างอีกนะคะ ที่เป็นข่าวนะคะ นี่เห็นไหมทุกคน ที่นงที่นอนยังดีอยู่เลย โซฟงโซฟา มาวันนี้หนูพามาดูให้นะคะ ให้เคลียร์นะคะกลางวันเลย เห็นไหมไม่มีอะไร เมื่อคืนหนูขึ้นมาเนี่ยโลเอ้บ้านหลังนี้ด้วยนะคะ นี่ ทุกคนไม่มีอะไร ตู้ ตู้โล่งหมดนะคะ เห็นไหม กลางวันนะบรรยากาศนะคะ มันเป็น feel ที่แบบว่าน่าอยู่ กลางคืนมันจะเป็น feel หลอนเลยนะคะ อันฝั่งนู้นเป็นบ้านคนนะพี่เพื่อนๆฝั่งนู้นเป็นบ้านคนนะคะ ที่มีคนอาศัยอยู่ไม่ได้ล้างนะคะ จะล้างแค่โซนฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่หนูไลฟ์สดอยู่นะ ฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็ล้างท้ายหมู่บ้านอีกนะคะ ไป นี่นะคะบรรยากาศกับโครงการบ้านร้างนะคะ ที่ที่หลังใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ไม่มีใครอยู่นะ สิบกว่าหลังอะพี่เพื่อนล้างสิบกว่าหลังนะคะ ที่เนี่ยนะ ล้างสิบกว่าหลังนะคะ รอยนะคะ ก็จุดนี้นะคะ น่าจะนะคะ อ่ามีอาจจะมีนะคะ เคยมีอาจจะมีเพจนะคะ ที่เขาอะไรล่าผีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมาสำมาพิสูจน์อยู่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเจออะไรบ้างนะ แต่เมื่อคืนหนูมานะ พี่ๆเพื่อนหนูมา เนี่ยสามหลังเนี้ยหนูเดินมาสำรวจและพิสูจน์นะคะ เมื่อคืนเข้ามาแล้วนะ กระป๋องกระป๋องกาแฟยังใหม่อยู่เลยพี่เพื่อน หนูไม่แน่ใจว่า เนี่ย พี่ๆเพื่อนดูนะคะ กระป๋องกาแฟยังใหม่อยู่เลยนะคะ เหมือนมีคนเข้ามานะคะ เนี่ยเมื่อคืนหนูก็มาหลังเนี้ย แล้วก็เจอตุ๊กแกอยู่ เมื่อคืนใครจำถ้าใครจำได้นะคะ จะเห็นหนูเจอตุ๊กแก ตัวใหญ่มากนะคะ อยู่หลังตู้บานตู้ตรงนั้นนะคะ บานพับเนี่ย ไปย้อนดูได้นะคะ เมื่อคืนที่เพจคนล่าพิสูจน์นะคะ ตุ๊กแกตัวยังใหญ่เลยแม่ แต่ตุ๊กแกมันไปไหนวะ เมื่อคืนหนูไม่ได้เดินเข้ามาตรงนี้นะ มันมีตุ๊กแกพี่ๆเพื่อนหนูไม่เข้าเลยอะ แต่กลางวันมันคงนอนหลับแล้วมั้ง เนี่ย กลางวันตุ๊กแกคงนอนหลับไปแล้วแหละ เห็นปะ หรูพี่ พี่พี่เพื่อนๆบ้านหรู แต่ไม่มีคนอยู่ คนที่อยู่ก็ย้ายออกหมด เนี่ยนะคะหนูแล้วเมื่อคืนหนูเดินได้ประมาณสามหลังนะพี่พี่เพื่อนเดินสามหลังนี้นะคะ นี่แต่หลังนี้กลิ่นแรงนะคะหลังนี้จะอยู่ติดถนนเลยนะคะ เห็นไหม มันอยู่ในหมู่บ้านนะคะฝั่งนั้นก็เป็นบ้านนะคะ บรรยากาศเห็นไหม นี่ ผมพามาดูอีกทีนึง เมื่อคืนนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะ หนูได้ยินนะคะเสียงเด็กร้องนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันมีอ่าเขาเรียกที่ขังเด็กอะค่ะเปเด็กอะกรงเด็กนะคะกรงเด็ก แล้วก็มีลูกเพจบางคนนะคะได้ยินเสียงเด็กร้องด้วยนะคะ วันนี้กลางวันหนูมา สำรวจอีกทีนะ พี่พี่จำได้ไหม เห็นปะ บรรยากาศเห็นไหม กลาง กลางวันนะมันเป็นอีกฟิลหนึ่งเลยนะพี่เพื่อนเพื่อน เห็นปะ หลังเนี้ยที่เมื่อคืนเนี้ย นะ มาหนูให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะเผื่อใครอยากเห็นบรรยากาศกลางวันนะคะ ยังไม่ได้ดูนะ มาก็นะคะขอบคุณนะคะคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะในการสำรวจ location นะคะขอบคุณนะคะคนที่กดไลค์นะคะขอบคุณคนที่ support เพจเล็กน้อยขอบคุณจากหัวใจค่ะก็วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะจบไลฟ์เพียงเท่านี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า อ่าหนูจะไปพิสูจน์ location ไหนนะคะ จะไปสำรวจ location ไหนอีกนะคะ วันนี้ขอเดินทางไปสำรวจโลอื่นต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ จากช่องล่าพิสูจน์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ